สวัสดีครับพบกับปิงการกลึงครับ วันนี้เข้ามา ฉีดคุมนะครับฉีดยาคุมนะครับ ของปลาสระบุรีนะครับ เพิ่นว่ารีวิวให้น้ำแน่ถ่ายคลิปลงให้น้ำแน่เพิ่นว่า เลยได้มาถ่ายลงให้เพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 250 ซีซีนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์รถยนต์นะครับ ระบบแขนยาว 12 เมตรนะครับ ระบบแขนยาว 12 เมตร เป็นปั๊ม 3 สูบนิ้วนะครับ ปั๊มแยกต่างหากนะครับ ถังน้ำ 200 ลิตรนะครับ เติมน้ำเต็มถังนะครับ อันนี้ถังเก่านะครับ ผมเอามาฉีดยาคุมนะครับ สำหรับให้ ลูกค้าก็คือเป็นถังใหม่นะครับ ยาออกมากออกน้อย อยู่ที่เราปรับนะครับ อยู่ที่เราเร่งเครื่องนะครับ ชอบมากก็ เร่งมากนะครับ ชอบน้อยก็ เดินเบาไปนะครับ อันนี้ผมเดินเบาเครื่องไปนะครับ ระวังประมาณนี้ นะครับ อันนี้เดินเบานะครับ เครื่อง 3 สูบนะครับ เครื่องไอ ฉีดนะครับ เดินเบา จะฉีดฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะครับ ปิดข้างหนึ่งออกข้างหนึ่งนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับการเดินก็อยู่ที่คนขับนะครับ การปรับยาก็ตามใจนะครับ ออกมากก็เปลืองมาก ออกน้อยก็ไม่พอ ก็อยู่ที่ประสบการณ์ในการฉีดด้วยครับ ก็ลอง ดูนะครับ ก็ จะไปประมาณนี้นะครับ จะช้าจะเร็วอยู่ที่เกียร์นะครับ อันนี้ผม ฉีดเกียร์2นะครับฉีดเกียร์2 เกียร์2จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่เลยครับ ถ้าจะเร็วกว่านี้ก็เป็นเกียร์3นะครับ ถ้าจะให้มันเร็วกว่านี้ ก็เข้าเกียร์3นะครับ ก็ฉีดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมปรับ เร่งเครื่องขึ้นนะครับ ก็จะขาวโพลนเลยนะครับ สำหรับยาไม่ค่อยโดนคนขับนะครับ ดูครับ ดูละอองมันจะส่วนมากจะลอด ใต้รถนะครับ นี่นะครับ ข้าวจะตายไม่ตายก็ ลองดูครับ อันนี้ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ ข้าว ฉีดยาคุมค่าผมเพิ่งเคยฉีดครั้งแรกนะครับ ได้โอกาสทดสอบรถ ด้วยนะครับ ก็เลยมาลง ให้ป๋าดูนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับให้เจ้าของรถดูด้วยนะครับ แต่บอกว่าให้ลงให้ดูหน่อย เห็นแต่เอาเครื่องอิเซกิลงเอาเครื่องนี้ลงด้วยหน่อย ว่าอย่างนั้นผมก็เลยต้องเอาลงให้ครับ ก็จะเอาลงอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่า เราก็ต้องลองทุกคันถ่ายคลิปไว้เป็น ให้ชมทุกคันนะครับ รอยก็จะประมาณนี้นะครับรอย เราเดินมาจนกว่าจะ พ้น ระหว่างแขนมันนะครับแล้วค่อยเปิดหัวพ่นนะครับค่อยจะไม่ซ้ำ ถ้าซ้ำกลัวข้าวมันตายนะครับ นู่นนะครับ ระวังประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับผมว่า นะครับดูรอยนะครับนี่รอย ถ้าเป็นเลนก็ แทบจะไม่มีรอยนะครับ อันนี้มันหน้าดินจะแห้งแล้วนะครับ หน้าดินมันเริ่มจะแห้งแล้วเริ่มหมาดแล้วครับ ถ้าเป็นเลนอยู่ถ้าฉีดคุมเลนก็ ที่เลนมันก็จะไหลกบนะครับ ถือว่า รอยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับรอย ประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ครับสอบถามได้คันนี้อยู่155,000นะครับ แต่รอบหน้าผมไม่รู้ว่าจะราคานี้หรือเปล่านะครับราคาขึ้นลงอยู่กับของนะครับ เกียร์รุ่นนี้ยิ่ง หายากด้วยครับ ที่ถามเชียงกงมานะครับเกียร์กระปุก ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มีทำอยู่คิวอยู่3คันนะครับ มีอยุธยาแล้วก็กาญจนบุรีแล้วก็ บุรีรัมย์นะครับ3คันนะครับ บุรีรัมย์ก็จะเป็นเครื่องเกียร์แบบนี้นะครับ เครื่อง250เกียร์กระปุกนะครับ ของกาญจนบุรีก็เครื่อง250แล้วก็เป็นแต่เป็นเกียร์ฝากนะครับรุ่น140,000นะครับ นี่155,000นะครับ ของอยุธยาเป็นเครื่องอิซากิ3สูบนะครับ ครับผม ประมาณนี้ครับผลงานก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราปักธงฉีดมันจะเนียนกว่านี้ครับปักธง เป็นแนวนะครับ อันนี้กะเอานะครับ มันก็ไม่รู้ว่าจะทั่วหรือไม่ทั่วนะครับ กะเอา ถ้าปักธงไว้นี่ก็จะ น่าจะทั่วนะครับ เสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้วครับ วิ่งวนรอบข้างแล้วก็วิ่งผ่ากลางหนึ่งรอบ เรียบร้อยครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะทั่วอยู่ ตามที่ดูรอยดูอะไรไว้นะครับ น่าจะทั่วอยู่ครับ เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ โฟร์วิวนะครับ เครื่องเกียร์ตัวนี้จะ ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งนี่จะช้าเลยนะครับ ช้าคนเดินแซงครับ เร่งให้สุดก็ ช้าอยู่ดีครับเพราะ มันทดอัตราทดมันเยอะนะครับก็ช้านี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย ถือว่า โอเคครับใช้ได้ ผ่านนะครับ เนียนกริบ สำหรับผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับที่ปิงการกลึงครับ 0981304048 นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ